อ่าสวัสดีนะคะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านจ้า โอ้โอ้ยพี่อุ้มห่วง <laughs> อ่าพี่มอนห่วงพี่อุ้ม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ่าสวัสดีค่ะ อ่ายินดีต้อนรับสู่ช่องน้องไรมอนแม่บัวทองนะคะ อันนี้ <laughs> กิจวัตรประจำวันตอนเช้าจ้า พี่อุ้มก็เก็บช้างโอ้ยทางนี้ห่วงอ้ำ อ้ำอ้ำ เอ๊ะเขาเก็บขี้ช้างไอ้ห่วงฮะเนาะเอ๊ะเอ๊ะว่าจี้ พี่อุ้มทำงานอ้ำเอ๊ะ มองห่วงนะคะห่วง นี่ดูยกยกเท้านี่คือยกเท้าให้เกาให้นะคะ แล้วพี่สาวไปทางนู้นทางนี้ก็ห่วงจ้ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้กิจวัตรประจำวันของควานช้างจ้า อันนี้คือตอนเช้านะคะในตอนเช้า ตอนเช้ามาก็เก็บกวาดเก็บ กวาดหลักมัดนะคะ ทางนู้นแม่บัวทองจ้าทางนี้น้องไรมอนนะคะ อาจ้าโอ้ กล้องแค่นี้ ทางไหนไปทางนี้บ่ ทางนี้ย้อนแสงจ้าจ้าคนงามจ้า เฮ้ยคนงามเดินผ่านก็ไม่ได้นะคะ ยกเท้าให้เกาให้จ้า เห็นพี่สาวไปทางนู้นทางนี้ยิ่งแต่ดิ้นนะจ้านี่ ตอนนี้หลักมัดของน้องไรมอนนะคะ น้องไรมอนพ่อควานจะฝึกให้ เป็นที่เป็นทางนะคะเข้าน้ำเป็นที่เป็นทางคือฝั่งนี้กอง กอง กองมูลนะคะ แต่ก็แม่บัวทองไม่ได้ฝึกมาก่อนนะคะ ก็เลยออกจะเลียลาดนะคะ เออเออมีทางอ๋อมีช้างเขา เขาไปมัดนะคะเขาเอาไปผูกจ้ะ ที่เดินผ่านนะคะทางนี้ก็ได้ยินเสียงโซ่นะจ๊ะ <laughs> สงสัยสงสัย ที่น้องช้างยกยกงวงขึ้นอันนั้นคือเหมือนว่าดมนะคะ ดมดมกลิ่นจ้ะ ดมกลิ่นนะคะดมกลิ่นจ้ะ เขาเหมือนเหมือน ดมกลิ่นแล้วก็ นี่เขาเรียกอะไรเนาะ เหมือนว่าสำรวจอย่างนี้นะคะสำรวจ น้องอาจจะได้กลิ่นอะไรแปลกน้องอาจจะได้ อะไรนะคะอะไรนะคะ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนว่าน้องสัมผัสว่าที่ไกลๆเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแปลกปลอมอย่างนี้นะคะยกงวงไอยกงวงขึ้นนั่นคือดมกลิ่น เช็คเหมือนว่าเช็คเช็คอะไรนะคะเช็คเหตุการณ์หรือเช็คอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกอะไรเนาะเช็คอะไรเนาะ <laughs> มันรู้สึกแต่พูดไม่เป็น <laughs> ดูดูทางนี้ห่วงจ้ะทางนี้ห่วงเออเรียกร้องความสนใจนะคะพี่ม่อน อ่าเรียกอยากให้พี่สาวมาหานะจ๊ะ ถ้าพี่สาวแย่หน่อยหรืออะไรเยอะ <laughs> มันอะไรนะคะหยอกหยอกหน่อยจะทางนี้จะดิ้นเลยนะคะนี่ ติดจะห่วง มันเคยเคยเคยมีเหตุการณ์นะคะที่อยู่แถวภาคเหนือนะจ๊ะถ้าบอกว่าถ้าเกิดเหมือนว่าจะมีแผ่นดินเหตุการณ์แผ่นดินไหวหรืออะไรนี่จ้ะช้างเขาก็เหมือนว่าจะทราบล่วงหน้านะจ๊ะ มันเขาจะรู้ตัวนะจ๊ะมันว่าเกิดสึนามิทางภาคใต้อย่างนี้นะจ๊ะเคยมีเคยมีนะคะที่ว่าเขา เขาเขาเหมือนว่าวิจัยหรืออะไรอย่างนี้นะจ๊ะที่ว่าเช็ค เช็คการรับรู้ของช้างการอันนั้นของช้างอย่างนี้นะจ๊ะ เขาเคยเหมือนว่าเคยมีการ เขาเคยทดลองนะคะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะจ๊ะ ถ้าถ้าเป็นแถวภาคเหนือก็จะเป็นแผ่นดินไหวนะคะนอกจาก แถวภาคเหนือก็แผ่นดินไหวภาคใต้ก็เป็นสึนามินะคะ ติดทะเลนะจ๊ะ น้องช้างเป็นสัตว์ที่กินเยอะนะคะ กินเกือบตลอดเวลาจ้ะ ส่วนมากช้างจะกินเยอะกว่านอนนะจ๊ะ นอนแป๊บเดียว นอนบางทีนอนนอน นอนอย่างคนเรานี่นอน วันละอย่างน้อยแปดชั่วโมงนะจ๊ะ อาจจะ มากกว่าน้อยกว่านะจ๊ะ แบบเหมือนว่านอนนอนต่อเนื่องอย่างนั้นนะคะ ลงตัวนอนแล้วก็นอนต่อเนื่อง แต่ว่ากับน้องช้างไม่ใช่นะคะ นอนนานๆบางทีชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ตื่นลุกมากินนะจ๊ะ เวลาเราใส่อาหารไว้ให้น้องอย่างนี้ตอนตอนกลางคืนต้องใส่เยอะๆไว้เลยนะคะ แต่ก็มีเหมือนกันนะคะ ที่แบบว่าช้างบางเชือกนะคะ ถ้าเราถ้าเราโยนอาหารให้เขาเยอะ ถ้าเยอะเกินอย่างนี้ระวังเราเราเราคิดว่าเขาจะให้เขากิน เหมือนว่า ช่วงเช้าถึงเที่ยงอย่างนี้เออกองนี้นะจ๊ะอ่ะให้ขนาดนี้ กองนี้ให้กินจากเช้าถึงเที่ยงอะไรอย่างนี้นะคะ บางเชือก เห็นเยอะเขาเขาไม่กินนะคะเขาเหยียบ เขาเขา ถ้าเห็นเยอะบางทีเขาเหยียบเล่นดึงเล่นนะจ๊ะโอ้คุณไรมอนเอาละบัดนี้ เอาละแสดงอะไรอีก <laughs> อาแม่บัวทองจับมือพี่อุ้มนะจ๊ะทางนู้นเรียกอามช่วยด้วย ทางนี้ก็ดิ้น <laughs> อย่าแกล้งน้องอุ้ม อย่าแกล้งอย่าแกล้งน้องอุ้มอย่าแกล้งน้อง แม่บัวทองก็ขี้อ้อนเหมือนกันนะคะถ้าพี่อุ้มไปบางทีก็จับมือดึงนะคะห่วง ทั้งแม่ทั้งลูกจ้ะ ขี้อ้อนนะคะบางทีอยากให้อยากให้พี่อุ้มเอายาให้อย่างนี้นะคะก็จับมือดึงนะจ๊ะ ที่แกล้งนะจ๊ะนี่นี่อาการสื่อสารของควานช้างค่ะน้องช้างจ้ะ อันนี้ควานช้างผู้หญิงบ้านนี้นะจ๊ะ คุยเหมือนคล้ายๆสื่อสารกันคุยเหมือนคุยกับคนนะคะคนคนต่อคนนะจ๊ะ พูดกันไม่ค่อยใช่ หรือเราจะชินอย่างนี้ก็ไม่ทราบนะจ๊ะเนาะ นะคะ เออเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้ถึงว่ากิน อ๋อบางบางเชือกกิน บางเชือกถ้าถ้าให้เยอะน้องจะเหยียบเล่นอย่างนั้น นะคะจะจะให้นะคะ อันนั้นขึ้นขึ้นอยู่กับการฝึกกันอันนั้นฝึกเหมือนกันนะคะ อย่างแม่บัวทองแต่ก่อนเราเคยชินกับการโยนบ่อยนะจ๊ะ คือให้ทีละน้อยแต่บ่อยอย่างนี้นะคะ ถ้าให้เยอะน้องก็จะเหยียบทิ้งเหมือนกันจ้ะ โอ้ยยิ่งตอนยิ่งตอนเล็กๆนะคะยิ่งแต่โอ้ต้องป้อนนานๆ <laughs> อุ้มอย่าแกล้งน้องอุ้ม <laughs> อย่าแกล้งน้องอุ้มอย่าแกล้งน้อง อย่าแกล้งน้องอุ้มอย่าแกล้งน้อง <laughs> เออเออทางนี้เออดิ้นดิ้น โอ้ยอย่าแกล้งน้องลูกหละ <laughs> อ๋ำ อ๋ำเธอก็อย่าเพ้ออ๋ำ เน่ห่วงในห่วงเนาะ ไหนดูหน้าตาคนห่วงสิงอนไหมนี่งอนไหม งอนไหมจ้านี่หันทางหันข้างนี่งอนนะจ้านี่ เออ ขอไป เออ งอนก็งอนห่วงก็ห่วง <laughs> โอ้โอ้โอ้ผ่านผ่าน <laughs> ผ่านแล้ว <laughs> งอนงอน <laughs> อุ้มอย่าแกล้งน้องอุ้มแล้วเร็ว งอนค่ะงอน อันนี้คืออาการงอนนะคะนี่ อุ้มเร็วๆจ้าอุ้มหลา <laughs> งอนงอนจ้างอน <laughs> นี่งอนงอน งอนแล้วนะคะก็ไม่มาจะกองงอนละงอนละ <laughs> เรียกร้องความสนใจเรียกร้องความสนใจอุ้มเร็วๆอุ้มจ้าเร็วๆอุ้ม โอ้ยโอ้ยทางนี้ก็พอแล้วอ๋ำ เออทางนู้นก็จับมือดึงนะคะอาห่วง อ้ำพอละอ้ำเอ้ย อ่อนจะอ่อนอ่อนอ่อนเรียกเขาเรียกร้องความสนใจยายเข้ามาหา เออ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  เออละเอาละเอาละเอาละ เอาละเอาละ เอาละ กายกรรมละกายกรรมละค่ะ แสดงอากายกรรมเออเออ อะไรอ่ะนอนนอนอ้ำนอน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 เออคนงามเออคนงาม เออ เออเออ อ่ะงอนแล้วค่ะงอนอ่ะเล่นแล้วค่ะทีนี้
เอ้ยยังยึดเอสซอยขับรถ ไอ้กำลังระวัง ระวังนะ
ทางนู้นเริ่มทะเลาะกันแล้ว <laughs> เถียงกันแล้วเถียงกันแล้ว ทางนี้ก็ดิ้นจ้ะ ทางนู้นเถียงกันทางนี้ก็ดิ้นอะ เอ้ยอุ้มจ้าเร็วๆอุ้มเร็วๆไม่จะรีบไปทำกับข้าวนำ
ถอย ถอย เห็นไหมเห็นไหม อ้าว
ไม่สนแล้วไม่สนละ อ่ะจะอุ้มจ๋าจะเสร็จไหมจ้าวันนี้เร็วๆอุ้ม อุ้มเอาให้เสร็จก่อนพ่อมานะอุ้ม อ่าสำหรับหลักมัดของแม่ทองนะคะน้องอุ้มเกต ก็ประมาณนี้นะจ๊ะโอ้จ้ะ อ่ะ เออทางนี้ก็ยังห่วงนะคะ อ่ะยังเก็บไม่เสร็จเลยอุ้มจ๋า อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมี อี พี ต่อไปจ้าเมื่อพี่อุ้มมาเก็บหลักของน้องอ้ำนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้จ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบพระคุณนะคะเออเออเรียกกันเรียกกันจ้าเรียกกัน <laughs> เรียกเรียกมาหน่อยมาหน่อยไม่มาหาสักทีนะคะทางนี้ก็งอนเอ้งอนงอนงอน อาการเขาเรียกแล้วไม่หันอันนั้นคือการงอนนะคะนี่พอเขาไปก็ห่วงจ้าเออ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 ค่ะ เออเออเออ <laughs> อามพอแล้วอาม อุ้มก็ทำเร็วๆรีบมาหาน้องวะ คุณนาย <laughs> คุณนายนั้นก็ไม่ยอมลีลา เออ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 กายกรรมค่ะ อากายกรรมค่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคุณ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะยังไงก็ฝากรักฝากเอ็นดูน้องไรมอนกับแม่บัวทองพร้อมพี่อุ้มของเราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะไว้เจอกันโอกาสคลิปต่อไปนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ